วันนะครับแฟนคลับช็อกโน้ตเชิญยิ้มโพสต์อำลาสีหนุ่มเพื่อนรักหลับให้สบายนะครับวันที่ 1 ธันวาคม 58 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าโน้ตเชิญยิ้มโพสต์อินสตาแกรมข้อความที่ทำเอาแฟนคลับช็อก ว่าเจ็บป่วยทนทุกข์มานานขอให้สวรรค์ยื่นมือมารับดวงวิญญาณของเพื่อนผมด้วยนะครับ เหนื่อยมามากหลับให้สบายนะเพื่อนเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปพักผ่อนเถิดนะสีหนุ่มเพื่อนรัก พร้อมกับโพสต์ภาพอดีตตลกดังเพื่อนร่วมคณะ โดยหลังจากโพสต์ภาพแล้ว และข้อความดังกล่าวก็มีแฟนคลับเข้าไปแสดงความเสียใจกันจำนวนมากนะครับสีหนุ่มเชิญยิ้มบางครั้งสะกดเป็น สีหนุ่มเชิญยิ้มหรือชื่อจริงว่าบุญธรรมห้วยกระโทกนักแสดงตลกชาวไทย เกิดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2497 นะครับเป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกเริ่มเล่นตลกครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2520 เมื่ออายุ 23 ปี ด้วยตลกคณะสีหนุ่มโดยชื่อว่าสีหนุ่มพิษณุโลกโดยมีเด่นดอกประดู่เด๋อดอกสะเดาเทพโพงาม และสีหนุ่มพิษณุโลกและได้เปลี่ยนเป็นสีหนุ่มเชิญยิ้มถึงปัจจุบันมีลูกทั้ง3คนคือเจี๊ยบเชิญยิ้มกับแจ็คเชิญยิ้มครับ วันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2551 เวลาประมาณ 22.00 น.สีหนุ่มเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกขณะกำลังถ่ายทำละครซิทคอมเรื่องบางรักซอย 9 จากการตรวจเบื้องต้นพบมีเลือดออกในสมองด้านขวาประมาณ 10 เซนติเมตรครับปัจจุบันออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้านได้แล้วโดยอาการเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวไม่สามารถเดินได้และพูดได้ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ครับพ.ศ. 2554 รายการที่ 10 ได้ไปเยี่ยมอาการที่บ้านจังหวัดเชียงราย ขณะที่ทำกายภาพบำบัดจนมีอาการดีขึ้นมากสามารถ ทานข้าวได้เองนะครับยกมือและขาได้และคิดและพูดมีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ความจำในอดีตก็จำได้หมดแต่ต้องการมีการพลิกตัวทุก 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อป้องกันแผลกดทับนะครับ